มาดู หมูแดดเดียวแม่อุ้ยพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนคักตากได้งามมากพี่น้อง เนี่ย อันนี้หมู
หนังย่างเลยน้องบอล
สุดยอดเลยตากได้สวยงามมาก
เยอะ
หมูแดดเดียว กับเนื้อแดดเดียว เนี่ย เนื้อมันสิออกสีเข้มเนี่ยนะแม่เนาะ
อืมแม่นอืม
อืมแต่ว่าหมูออกออกแดง สวยงาม ไอ้แม่
งามบ่
อืมงาม แดดเดียว ไว้ทอดกินกับข้าว แดดร้อนๆครับพี่น้องก็ลองเฮ็ดตากมึงก็ได้นะ
อืม
อืม หมูแดดเดียว
แดดดีครับนะ
แดดดีครับพี่น้องเอ้ย
อันนี้ติดมันทอดแสบดีแล้ว
อืมติดมัน ติดมันนิดหน่อยเนาะ
อืม
ทอดกินกับข้าวสวยเอ้ยกับข้าวเหนียวข้าวสวยนี่โอ้ย
อืมทอดกินกับตำบักหุ่งยามเที่ยงยาม
สุดยอดแล้วครับ อืม
แม่มะลิทอดอันแซ่บอยู่
อืม โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิกวนบาทนะแม่เนาะ
จ้า
ถ่ายเมืองเนื้องามๆเนื้อแดดเดียวงาม เนื้อหมู กับเนื้องัวก็มีนะครับขอบคุณครับ
เนื้อวัวเนื้อหมู